สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมารีวิวรถตู้คอมพิวเตอร์กันบ้างค่ะ เป็นเครื่อง สามพัน รถปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่นะคะ อยากให้ปุ้ยช่วยผ่อนค่างวดให้นะคะ beginning งวดแรกนะคะ ในส่วนของงวดแรกนะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราจะช่วยผ่อนนะคะในส่วนของค่างวดงวดแรกหนึ่งงวดนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จะจ่ายค่างวดช่วยจ่ายค่างวดให้ลูกค้าหนึ่งงวดนะคะ ในส่วนตรงนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาได้ทุกวันค่ะนะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดบริการ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ในส่วนตรงนี้ผู้จะช่วยจ่ายค่างวดให้ลูกค้าหนึ่งงวดนะคะ จะช่วยจ่ายค่างวดให้ลูกค้าหนึ่งงวดนะคะ ฟังดีๆนะคะ ตอกย้ำตรงนี้ในส่วนตรงนี้นิดนึงนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดแรกหนึ่งงวดนะคะสำหรับนะคะในส่วนของนะคะในส่วนของรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถาม add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ปุ้ยเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลูกค้าที่นะคะ มองหารถตู้อยู่นะคะ ตอนนี้ไว้นะรับส่งนักเรียนหรือว่านะคะ ในส่วนของลูกค้าที่อยากใช้นะคะ ในส่วนของวิ่งงานนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีรถตู้ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ มากกว่า หกสิบ คันกันเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันนะคะ เป็นรถเดิมสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ รถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำไม่มีรถป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวินนะคะ นี่คือแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะ ตอนนี้สามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ขออนุญาตพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ รับประกันความสวยความเดิมของรถตู้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ้ยได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า อันนี้คุยโปรโมชั่นก่อนนะคะ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบห้า ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ รถตู้ปี สองพันสิบห้า ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ปุ้ยช่วยจ่ายค่างวดให้ลูกค้าหนึ่งงวดนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดให้ลูกค้าหนึ่งงวดนะคะ ในราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้านะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ขออนุญาตพาชมด้านหลังกันก่อนนะคะ อ่ะพาชมด้านหลังกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่ารถของเรานะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ เป็นรถตู้สามแถวนะคะ เดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าที่อยากจะดูรถจริงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ คันนี้นะคะจะมีในส่วนของพรมแถมมาให้นะคะ ในส่วนของพรมแถมมาให้นะคะสำหรับรถตู้นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ กระจกเดิมนะคะ แม็กเดิม คันนี้ได้แม็กนะคะ ปี สองพันสิบห้า แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะนี่เลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะสามแถวนะคะ สามแถวเบาะหนังสามแถวนะคะ ลูกค้าที่ต้องการเบาะหนังสามแถวสี่แถวนะคะ request กันเข้ามาได้ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ สามารถ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เป็นประตูเดิมนะคะ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ ของเราจะเน้นเป็นระบบเดิมๆนะคะ สภาพเดิมของรถนะ เกียร์ manual นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล ดูความเดิมของรถนะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิม รายละเอียดสภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะคะ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดล่วงหน้าให้หนึ่งงวดนะคะ ลูกค้าก็ขับฟรีไปเลยนะคะ หกสิบ วันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยช่วยจ่ายค่างวด beginning งวดแรกให้หนึ่งงวดนะคะ ในราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบห้า ค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ้ยค่ะ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็อัปเดตรถสวยๆเข้ามาใหม่กันอีกเยอะแยะมากมายนะคะ กด subscribe สั่นกระดิ่งนะคะ ถูกใจไว้ได้เลยนะคะ กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ